โอเคนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTOMURA XD กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วในวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Rock Fruit เองนะครับผมและในวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการลงดัน Infinity นะครับสำหรับคนที่ไม่มี Cid V2 หรือว่า Arnos นั่นเองนะครับผมเป็นเซตที่สามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งก็จะมีผลสายฟ้านะครับผมอาร์มสตรองไอเซนแล้วก็ซูคุนะนั่นเองนะครับผมซึ่งของพวกนี้ก็มาทำได้ที่เกาะอีเวนต์เลยนะครับสำหรับอาร์มสตรองก็ไปทำที่ Island Limited ได้เลยนะครับผมหาหัวใจมาแล้วก็ไปทำ Nano Machine นะครับเพื่อไปแลกเป็นอาร์มสตรองนะครับผมซึ่งอาร์มสตรองเนี่ยมันจะทำให้เราถึกขึ้นนะครับของที่จะใช้ก็เป็นไอเซน V1 นะครับตรงนี้เลยใช้ Blindfold นะครับหรือว่าผ้าปิดตาแล้วก็ Orb Hollow นะครับไป craft ได้นะครับโดยการไปตีบอสอิจิโกะที่บอส Island นะครับแล้วก็หา Orb Soul นะครับไป craft เป็น Orb Hollow นะครับแล้วก็มาทำของไอเซน V1 ได้เลยนะครับทำง่ายมากนะอีกอันนึงก็จะเป็นซูคุนะนะครับสามารถไปทำได้ที่โลกหนึ่งนะครับใช้นิ้ว 15 อันนะครับก็สามารถหาได้ใน dungeon นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งเซตนี้นะครับวิธี loop skill เนี่ยอย่างแรกเลยคือเปิดอาร์มสตรองก่อนนะแล้วก็หาใส่พวก accessory นะครับใครที่มีแมวก็ใส่แมวนะครับใครที่มีพรีเมียมก็ใส่พรีเมียมไปเลยนะครับนะครับวิธี loop skill นะครับอย่างแรกเลยไอเซนนะครับไอเซนเนี่ยจะ loop อยู่2 skill นะครับนั่นคือ skill Z นะครับ นี่ skill นี้แล้วก็เป็น skill X นะฮะ ของ skill นี้เลยนะครับซึ่งจะเป็นของ skill ที่ cooldown ไวมากส่วนต่อไปก็จะเป็นซูคุนะนะครับกดแค่ skill F นะครับเพื่อ heal นะส่วนผลสายฟ้าเนี่ยก็ใช้ skill X นะครับแล้วก็ skill C นะครับผมหลังจากใช้ skill C เสร็จเนี่ยก็ใช้ skill V ต่อได้เลยนะครับผมส่วน skill V เนี่ยจะ cooldown นานหน่อยนะ skill ก็เรียงตามนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมได้ไปลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ wave ที่ทำได้เนี่ยเกิน100 wave แน่นอนนะครับซึ่งผมลงไปที่105 wave 100กว่า wave เนี่ยนะแต่ผมกดตีตัวออกมาก่อนคิดว่าถ้าลงไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะถึง300 wave ได้เลยนะครับเซตนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี Cid V2 แล้วก็ทานอสก็ สำหรับคนที่ไม่มี Cid V2 กับอาร์นอสนะครับโอเคเราไปลงกันดูเลยดีกว่าว่ามันไปได้กี่ wave นะครับโอเคเพื่อเข้ามาใน dungeon แล้วนะฮะก็ใส่เรียบร้อยนะครับตัวของ accessory นะครับผมจะใส่เป็นตัวพรีเมียมนะใครมีแมวก็ใส่แมวมาเลยนะครับผมแล้วก็อาร์สตองนะครับ skill V แล้วก็ไอเซนนะครับเปิดฮาคิด้วยนะครับผมเวลาเราเกิดมานะครับเราจะหันหน้าไปอีกทางหนึ่งครับเราหันหน้าไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลาเราเกิดมาหันหน้าไปทางนี้ ทางขวามือเรานะครับมันจะเป็นต้นไม้ที่มันจะเป็น2ต้นชิดกันอย่างนี้นะเราสามารถมายืนอยู่ตรงกลางประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมปิด Hide Camera Shake ด้วยนะครับแล้วก็ไอที่เล่นในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ปิด shift lock ไว้ด้วยนะครับเวลาเปิด shift lock เนี่ยเราใช้ skill เนี่ยมันจะตกนะครับตกจากต้นไม้โอเคประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไป loop skill กันได้เลยนะครับของผมจะใช้เป็น Tiny Task นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์นะเมื่อเปิดแล้วเนี่ยผมจะถือที่ Armstrong ก่อนนะครับแล้วก็กดอัดหน้าจอนะครับแล้วก็ไปที่เซนนะครับ skill Z แล้วก็ skill X ต่อนะครับ skill X เสร็จก็ไปที่ 4 นะครับซูคุระแล้วก็กด skill F นะแล้วก็วนกลับมาที่ skill 1นะครับ skill X ของผลสายฟ้านะครับแล้วก็ skill C skill C เสร็จแล้วก็กด skill V ต่อได้เลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ ก็กดหยุดไปเลย หลังจากที่ได้แล้วเนี่ยตั้ง speed ไว้ที่ประมาณ100นะครับแล้วก็ loop ไปที่999เลยนะครับใครที่ใช้ Tiny Task นะครับหลังจากนั้นก็ loop ได้เลยนะครับถ้าตั้ง speed คูณ100เนี่ยมันจะวนประมาณนี้นะครับ จะวนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าโดนตีแล้วเราจะตายนะเพราะว่าเรามีซูคุนะ heal อยู่นะครับ skill F แล้วก็ skill Z กับ skill X ของไอเซนเนี่ยมันก็ cooldown ไวมากนะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยจะไม่โดน damage ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ในมือถือเนี่ยก็สามารถเอา skill ไป loop ได้ตามนี้เลยนะครับเริ่มจากไอเซนนะครับ skill X แล้วก็ skill Z นะครับ ต่อไปเป็นซูคุนะ skill F นะครับแล้วก็ใช้เป็นผลสายฟ้านะครับ skill XCV นะครับผม3 skill นะครับ หากใครที่กำลังมองหาวิธีฟาร์มแบบสบายๆหรือ AFK ชิวๆเนี่ยผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone แอปคาโฟนที่สามารถออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองค่าเน็ตแน่นอน สามารถเอาไปฟาร์มหรือ AFK ได้ไม่ว่าจะเป็นตอนนอนหรือตอนตื่นนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นใครที่สนใจสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงประมาณ wave ที่ 122 แล้วนะครับ ก็สามารถลงมาได้ถึง wave ที่100 กว่าเลยนะ ใครที่อยากใช้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับเซตนี้ ขอรีตัวออกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึง wave ที่ล้านเอานะ โอเคครับสำหรับเซตนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสามารถลงได้ผมว่าไปได้ไกลถึง300 wave เลยนะ ใครที่อยากเอาไป AFK ก็ไปลองใช้กันดูนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ใช้ Tiny Task ในคอมเหมือนผมนะ แล้วก็อยากได้ไฟล์ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไฟล์ไว้ใน Discord นะครับโหลดกันได้นะครับใน Discord ในห้องไฟล์เลยเดี๋ยวผมจะสร้างห้องไว้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย